สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ขออนุญาตแชร์ให้เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ ขวัญจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ เมื่อวานไม่ได้เล่า คิดถึงกันไหมคะ คิดถึงนิทานของขวัญไหมคะ อืม ขวัญน่ะคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันจัดเวลาไม่ได้จริงๆนะคะ เป็นความผิด เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะคะ <laughs> เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลเลยค่ะ เมื่อวานจัดเวลาไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้แบบ มาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ห่างหายไปหนึ่งวันนะคะ ก็คือเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เลยขอแก้ตัวนะคะ ขออนุญาตมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาต ดูหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะ ว่าอินเทอร์เน็ตโอเคไหมนะคะ อ่า โอเคมาแล้วค่ะ ก็กล่าวสวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งในเมืองไทยนะคะ เยอรมัน เมืองไทยตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วเนาะนะคะ เยอรมันตอนนี้ก็อีกสองนาที สิบเอ็ดโมงนะคะ เราห่างกันหกชั่วโมงนะคะ ทางเมืองไทยเนี่ยก็จะ เดินเร็วกว่าเยอรมันหกชั่วโมงนะคะ ทางเยอรมันนี้เดินช้ากว่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจัดสรรกันยังไงนะคะ โอเค ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะนะคะ หน้าหนาวจะหกชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยจะเป็นห้าชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้มา เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ห้าแล้วนะคะ อี พี ห้าของขวัญในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ถังน้ำผู้อาภัพค่ะ เพื่อนๆรู้จักถังน้ำกันไหมคะ ถังน้ำมันมีหลายแบบหลายขนาด แต่ถังน้ำที่จะมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นถังน้ำสมัยโบราณค่ะ เป็นถังน้ำแบบไม้นะคะ เราย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ในอดีต ที่มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะ กันดารนิดนึงนะคะ ไม่มีน้ำประปาเหมือนสมัยนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตักน้ำจากในลำธารจากแม่น้ำมาไว้ในหมู่บ้านนะคะ มาใช้งาน แล้วก็มีชายชราคนหนึ่งนะคะ ที่เขาจะต้องเป็นผู้ตักน้ำเนี่ยมาใช้ในหมู่บ้านทุกวันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่พลอย สวัสดีค่ะนะคะ ก็ต้องตักน้ำมาใช้ในหมู่บ้านทุกวันนะคะ ชายท่านนั้นนะคะ ก็เดินทางค่ะ ทุกวันนะคะ จะหาบถังน้ำเนี่ยสองถังนะคะ ถังน้ำที่หาบเนี่ยก็จะเป็นถังน้ำไม้นะคะ เป็นถังน้ำแบบไม้เนาะ แบบโบราณเลยล่ะค่ะนะคะ เป็นถังน้ำแบบไม้แบบโบราณ ก็จะหาบไปทุกวันนะคะ วันละสองถัง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ถังน้ำเนี่ยมันจะหนักใช่ไหม ตอนไม่มีน้ำเนี่ยมันเบา แต่พอมีน้ำเนี่ยมันจะหนักใช่ไหมคะ เขาก็เลยหาวิธีทุ่นแรงค่ะ แทนที่จะหิ้วไปสองถังเนี่ย เขาก็ทำเป็นคานไม้มานะคะ เป็นคานไม้มาคานไม้หนึ่ง เพื่อที่จะได้อาหาบถังน้ำเพื่อที่จะทุ่นแรงให้มัน balance กันนะคะ คือไม่ต้องไปถึงเมืองจีนหรอก คนไทยเราก็เป็นสมัยก่อนเห็นไหมคะ จะต้องมีคานไม้ใช่ไหมคะ เออ คานไม้เนี่ยมาหาบเนาะ มาทำให้มัน balance เวลามันจะได้ไม่หนักเนาะ ถ้าเราหิ้วไปสองถังเนี่ย มันก็เจ็บมือนะ คงจะไม่ถึงหมู่บ้านแน่เลย ถ้ากว่าจะถึงหมู่บ้านก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามือคงจะเจ็บน่าดูเลยนะคะ กว่าจะถึงเนาะ เสร็จแล้วนะ เขาก็ไปทุกวันค่ะ เอาถังน้ำไปสองใบทุกวัน เพื่อที่จะไปตักน้ำ ไปถึงก็ตักน้ำค่ะ เต็มถังสองถังค่ะ เต็มทั้งสองถังเลยนะคะ ดูเผินๆแล้วเนี่ย ถังน้ำมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ มันสร้างมาเหมือนกันทุกอย่างเลย ดูแล้วมันเหมือนกันมาก แต่มันแตกต่างอยู่อย่างนึงค่ะ มีข้อแตกต่างอยู่อย่างนึง นั่นก็คือนะคะ ถังน้ำ ถังหนึ่งเนี่ย มันมีรอยแตกนะคะ มันมีรอยแตก มีรอยแตก ส่วนอีกถังหนึ่งเนี่ย มันเป็นถังที่ เอ่อ ไม่มีรอยแตกร้าวอะไรเลยนะคะ ชายชราก็ตักน้ำเต็มถังทั้งสองถังแล้วก็แบกกลับไปหมู่บ้านนะคะ แบกไปจนถึงหมู่บ้านแน่นอนที่สุดค่ะ ว่าไอ้ถังที่มัน perfect เนี่ย ถังที่มันดีทุกอย่างไม่มีรอยแตกร้าวเนี่ย มันก็ไปถึงหมู่บ้านแบบเต็มเต็มถัง ส่วนไอ้ถังที่มันมีรอยแตกเนี่ย มันก็จะรั่ว จะไหล จะหยดไปตลอดข้างทางนะคะ กว่าจะถึงหมู่บ้านเนี่ย จากน้ำเต็มถังก็เหลือแค่ครึ่งถังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะคะ เออ จากน้ำเต็มถังก็จะเหลือแค่ครึ่งถัง ชาวนาคนอ่าชาวจีนคนนี้นะคะชายชราคนนี้ ก็แบกน้ำนี่แหละค่ะ ตลอดระยะเวลาสองปีค่ะ แบกทุกวันนะคะระยะเวลาสองปีเต็ม และสองปีที่ผ่านมา ไอ้ถังที่มันมีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยมันก็ไม่เคยจะไปถึงหมู่บ้านได้อย่างเต็มถังสักครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนไอ้ฝั่งถังน้ำที่ไม่มีรอยแตกร้าว มันก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ว่ามันได้ทำหน้าที่ของมันเนี่ยได้ดีที่สุดแล้ว มันสามารถ เก็บน้ำเนี่ยจากลำธารจนมาถึงหมู่บ้านเนี่ย ได้เต็มถังตลอดทั้งสองปีนะคะคือมีความภาคภูมิใจมาก ส่วนไอ้เจ้าถังน้ำที่มีรอยแตกร้าวนะคะ ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่า ข้าเนี่ยมันช่างไร้ค่าเหลือเกิน พูดบ่นอยู่กับตัวเองทุกวันนะคะว่าข้าเนี่ย เกิดมาไม่คู่ควรเลย กับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาให้ฉันเขาสร้างขึ้นมาให้ฉันเป็นถังน้ำแต่ฉันไม่สามารถที่จะหาบน้ำได้ ตลอดเวลา เหมือนอย่างที่ อีกถังหนึ่งทำ ไม่มีความภูมิใจเลยนะคะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ พูดบ่นกับตัวเองทุกวัน พูดบ่นกับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้วนะวันหนึ่งเจ้าถังน้ำ ใบที่แตก ก็มีโอกาสได้คุยกับชายชรานะคะ แล้วก็บอกกับชายชราว่า ท่านเอ้ย ข้าน่ะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ข้าน่ะ ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นถังน้ำ แต่ไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุด เพราะข้ามีรอยแตกมีรอยร้าวท่านหาบน้ำทุกวันด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยจากลำธารมาที่หมู่บ้านแต่ข้าไม่เคย ทำให้ท่านเนี่ย ทำคือท่านน่ะเป็นคนที่ทำด้วยความเต็มที่แล้วแต่ข้าเนี่ย ไม่สามารถสร้างความเต็มที่ของท่านเนี่ยได้นะคะอ่า ก็เลยบอก นะคะถังน้ำก็เลยบอกกับชายชราไปว่า ท่านจงทำลายข้าทิ้งซะเถิด ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้ว ข้าเป็นแค่ถังน้ำแตกๆถังหนึ่งท่านอย่าเก็บข้าไว้เลยนะคะท่านอย่าเก็บข้าไว้เลยท่านจง ทำลายข้าทิ้งซะ เออเน็ตของเจ๊ขวัญดีเปล่าไม่รู้นะคะรู้สึกว่าอะไรมันผิดพลาดไปนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ เออรู้สึกว่าเน็ตมันเด้งหายไปนะคะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะคะ อ่าฮะ เน็ตมันค้างเนาะนะคะ อ่าไม่เป็นไรนะคะ ท่านทำลายข้าทิ้งซะเถิดนะ จงเอาอืมเขาเรียกอะไร จงเอาข้าเนี่ย ไปทำเป็นฟืนซะ ไปเผาเสียนะคะ ไม่ต้องใช้ข้าอีกแล้วเนาะนะคะ จงเอาข้าเนี่ยไปเผาซะ อย่าได้เก็บข้าไว้เลยนะคะ เออ เนาะ ชายชราได้ยินดังนั้นนะคะ ก็เลยหันไปบอกเจ้าถังน้ำว่า เจ้ารู้อะไรไหม ว่าระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าเนี่ยได้สร้างประโยชน์อะไรไปบ้าง เจ้าลองหันกลับไปดูสิ ว่าข้างทาง ฝั่งที่เจ้าอยู่เนี่ย ฝั่งที่เจ้าปล่อยให้น้ำไหลออกไปตลอด ปล่อยให้น้ำไหล หยดทุกวันทุกวันเนี่ย เพราะข้ารู้ว่า เจ้าเนี่ยมีรอยแตก มีรอยรั่ว ข้าก็เลยได้ทำการโรยเมล็ดพันธุ์ไว้ตรงข้างทางตรงนั้น แล้วเจ้าก็รดน้ำมันทุกวันทุกวันทุกวัน เจ้าเห็นไหมว่าฝั่งที่เจ้าอยู่เนี่ย มันมีดอกไม้ มันมีพันไม้ มันสดชื่น มันดูมีความสุขมากขนาดไหน แล้วเจ้าลองไปดูฝั่งที่มีถังน้ำแบบสมบูรณ์แบบสิ มันดูแห้งแล้งเหลือเกิน มันไม่มีอะไรอยู่บนผืนดินเลย เพราะว่าถังนั้นมันสมบูรณ์แบบ มันไม่มีหยดน้ำปริออกมาไหลออกมาจากถังของเขาเลยนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วค่ะ เพื่อนๆได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้กันบ้างคะ ขวัญอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ถ้าเราเป็นดั่งเช่นเจ้าถังน้ำที่มีรอยรั่ว เราก็อาจจะคิดน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าคนอื่น เราไม่เก่งเหมือนคนอื่น เราไม่สามารถทำอะไรได้อย่างคนอื่น แต่เราอาจจะลืมคิดไปว่าความบกพร่องของเราเนี่ยอาจจะไปเติมเต็มคนอื่นได้เช่นกัน เหมือนอย่างเช่นเจ้าถังน้ำที่มีรอยรั่ว เขาก็รดน้ำทุกวันโดยที่เขาไม่รู้ตัว ทำให้ฝั่งข้างทางที่ฝั่งที่เขาอยู่เนี่ย มันมีความสดชื่น มันมีมันมันมีพันไม้เติบโตขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ส่วนไอ้เจ้าถังน้ำที่ถูกสร้างมาแบบสมบูรณ์แบบ สวัสดีนะคะน้องตุ้ย ที่ถูกสร้างมาแบบสมบูรณ์แบบเนี่ย มันก็ ทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุดแล้วเช่นกันนะคะ แต่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีที่สุด อาจจะไม่ได้แบบว่าช่วยเหลือคนอื่นเลยก็ได้นะคะ เออ เพราะเขาสมบูรณ์แบบแล้ว เขาตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของเขาให้มันดีที่สุดนะคะ มันก็เป็นส่วนดีนะคะ เออ คนเรามันมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีเหมือนกัน อย่างที่เขาบอกไงคะ nobody perfect หรือว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะ น้องตุ้ยก็เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เออ นิทานของเจ๊ขวัญจบแล้วนะคะ แต่ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีใครเก่งไปทุกเรื่องจริงๆนะคะ เราอาจจะเก่งเรื่องนึงนะคะ เพื่อนอาจจะเก่งเรื่องนึง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน สังคมแบบไหน หรือแม้แต่เวลาที่เราทำงานประจำนะคะ เออ แม้แต่เวลาที่เราทำงานประจำในองค์กรองค์กรหนึ่ง มันก็ต้องมีคนเก่งแต่ละเรื่องที่ต่างกัน ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่แยกแผนกแผนกนะคะ ในบริษัทหรือว่าในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย คงไม่แยกแผนกว่าแผนกนี้ทำอะไร แผนกนี้ทำอะไร เพราะทุกคนมีความเก่งที่แตกต่างกัน ทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน จริงไหมคะ เออ เพื่อนๆเห็นด้วยกับเจ๊ขวัญไหมคะ เนาะ ขวัญเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่เก่งทุกเรื่อง ไม่ถนัดทุกเรื่องนะคะ แต่เรื่องที่ขวัญถนัดที่สุดคือ เรื่องที่เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้ว หรือบางคนมีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าตัวเองถนัดนะคะ เรื่องที่ขวัญถนัดก็คือการทำงานของขวัญ ขวัญถนัดตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ของขวัญให้ดีที่สุด ตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นทำในสิ่งที่ขวัญเป็นเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะ แม้น้องตุ้ยบอกไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงค่ะน้องตุ้ยนะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก่งเหมือนคนอื่น วันนี้เราอาจจะยังทำไม่ได้เหมือนเขา แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็ลงมือทำได้เช่นกัน อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองทุกวันทุกวันนะคะ แล้วเอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปส่งต่อให้คนอื่น ไปบอกต่อให้คนอื่นนะคะ เอาความบกพร่องของเราแล้วเราเรียนรู้เนี่ยไปบอกต่อให้คนอื่น คนเหล่านั้นเขาก็อาจจะมีความสุข เหมือนเราไปเติมเต็มเขาอะค่ะนะ เราไปเติมเต็มในส่วนที่เขายังไม่รู้ พี่พลอยว่าไงนะคะ เรามีความสุขมาก คนละแบบกันค่ะ ตามที่เราถนัดใช่ค่ะพี่พลอย ถูกต้องที่สุดเลยค่ะนะคะ เรามีความสุขในแบบของเราในสิ่งที่เราถนัดนะคะ แล้วเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าความสุขของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันไปเติมเต็มใครหลายๆคนที่อยู่รอบข้างเรา หรือคนที่เรารู้จักทั้งส่วนตัวก็ดี หรือทางโลกโลกโซเชียลก็ดีนะคะ ให้เขาเหล่านั้นมีความสุขได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ บอกเลยค่ะว่าเหงา ทุกคนเหงา ทุกคนเศร้า กลับบ้านก็ไม่ได้ยิ่งช่วงนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งเครียด เพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ แต่เลื่อนสไลด์ไปเลื่อนสไลด์มาในเฟซนะ สิ่งที่ทำได้คือออนไลน์ใช่ไหมคะ เลื่อนดูนั่นดูนี่เผอิญไปเจอคำคมของเพื่อนสักคนหนึ่งที่มันทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นนะคะ นั่นก็คือการสร้างความดีของเราแล้วค่ะ การทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ย ตัวเรายิ่งมีความสุขยิ่งกว่าคนอื่นนะคะ อาจจะเลื่อนไปเจอภาพสวยๆที่เพื่อนๆแต่งกัน คือช่วงเนี้ยจะขยันแต่งภาพกันมากนะคะ บอกตรงๆ เพราะอะไร เพราะภาพมันบ่งบอกซึ่งอารมณ์ของเรา อารมณ์ของผู้แต่งนะคะ เหมือนขวัญแต่งภาพวันนี้นะคะ ขวัญอยากสื่ออยากเล่าเรื่องนะคะ อยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับถังน้ำนะคะ ขวัญก็ไปหารูปถังน้ำมา อยู่ข้างหลังเจ๊ขวัญเห็นไหมคะ เออ ไปหารูปถังน้ำมา เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าขวัญอยากจะสื่ออะไรออกไปนะคะ เออ อยากจะสื่ออะไรออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ แล้วก็ไปใส่ตัวหนังสือนะคะ ไปใส่ในสิ่งที่ขวัญอยากจะใส่นะคะ เออ ขวัญอยากใส่อะไรขวัญก็ใส่นะคะ อาจจะไม่ต้องออกมาทำวิดีโออย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ต้องมาไลฟ์สดก็ได้ แต่ว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ย มันสื่อความหมายได้เยอะมากค่ะ มันสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดหลายๆคำพูดอีกค่ะ อะไรนะคะ พี่ พี่ พี่พลอยบอกว่ามีแต่คนแต่งได้สวยๆมากค่ะ โห พี่พลอย เราทุกคนอย่างที่ขวัญบอกอะค่ะ ขวัญก็เคยเป็นถังน้ำแบบ ขวัญก็เป็นถังน้ำแบบ แบบรั่วมาก่อนอะ แบบมีรอยแตก ขวัญก็ไม่เคยแต่งอะไรได้ขนาดนี้นะคะ แต่เพราะว่าขวัญเอาความบกพร่องของขวัญเนี่ยไปเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง เรียนรู้จากคนที่เขาเป็นนะคะ แล้วก็มาเติมเต็มให้กับตัวเอง มาเติมเต็มใน ใน ในรอยร้าวของเรานะคะ แล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นเหมือนกับน้ำที่มันไหลออกจากถังอะค่ะ ส่งต่อให้คนอื่น พอเราส่งต่อให้เพื่อนให้คนอื่นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยได้ฝึกตัวเราเองด้วยนะคะ เพื่อนเราส่งต่อให้เพื่อน เพื่อนทำมา อุ้ยไอเดียของเพื่อน เฮ้ยดีสวยนะคะ เออ เพื่อนที่มาเรียนกับเราเนี่ยอาจจะเก่งกว่าเราซะด้วยซ้ำนะคะ เราไปเห็นของเขานะคะ คือตอนที่ตอนแรกเขายังอาจจะไม่เป็นเลย แต่พอเขาทำล่ะ เขาทำแล้วเนี่ยไอเดียเขาเกิด ศิลปะนะคะ ศิลปะของคนเรามันต่างกันเนาะ หัวศิลป์ต่างกันนะคะ เราไปเห็นไอเดียเพื่อน เราก็โอเคอ่ะเพื่อนคนนี้ทำแบบนี้สวย ใช่ค่ะ ครูตุ้ยบอกว่าเรียนรู้ได้นะคะ จริงๆนะคะ เรียนรู้ได้นะคะ เพื่อนคนนี้ทำแบบนี้สวย สีอันนี้แมทกับอันนี้ มันก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยพัฒนาตัวเราเองไปได้นะคะ วันนี้นะคะ นิทานเรื่องถังน้ำผู้อาภัพก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ข้อคิดดีๆนะคะ จากนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมว่าตัวเราเนี่ยทำตัวเราให้มีให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่นั่งว่าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่าทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่เก่ง เชื่อเถอะค่ะว่าคุณน่ะมีประโยชน์กับคนอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ที่อยู่รอบๆตัวเรา หรือว่าอยู่ในโลกโซเชียลอยู่ณตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขวัญมาแค่นี้นะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้ขวัญจะหานิทานมาสอนเพื่อน เอ่อ ไม่ใช่มาสอนสิ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ใครสนใจอยากจะแต่งรูปนะคะ สวยๆ อยากสื่ออารมณ์ของตัวเองออกมาทางรูปภาพ อยากสื่อความรู้สึกของตัวเองออกมาจากออกมาทางรูปนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวขวัญเองนะคะ หรือว่าครูตุ้ยนะคะ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แชร์นะคะ ไลฟ์ของขวัญออกไปนะคะ ทุกคนเก่งค่ะ ทุกคนมีความสามารถนะคะ แล้วเราก็จะได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ มาสื่ออารมณ์ออกทางภาพนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ขวัญขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ